สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Where to Run ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า AmazFit T-Rex สอง กันนะครับ AmazFit T-Rex สอง เนี่ย คือถ้าอยากจะดูสเปค แล้วก็การใช้งานทั่วไปเนี่ย โอ้ลองดูใน YouTube เลย เยอะมาก แล้วก็หลายช่องได้รีวิวไว้แบบการใช้งานความทนทานแบตเตอรี่ว่าอึดขนาดไหน คือมีเยอะมากที่พูดกันไว้ โดยรวมมันก็ดีนะ แล้วก็ทนมากคือความแข็งแรง ความคงทนกระจกขูดขีดเป็นรอยไหมอะไรพวกนี้เนี่ย ไปดูเลย วิดีโอนี้นะครับ Where to Run เราจะพูดถึงความแม่นยำของมัน โดยเฉพาะเรื่องของ จี พี เอส การวัด heart rate ว่ามันแม่นยำขนาดไหน มันทำอะไรได้บ้าง ในแง่ของการใช้งานแบบแบบคนกีฬา ไปดูการทดสอบ จี พี เอส มันจับแม่นขนาดไหน จัดไป ผมก็ได้ทำการเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของ AmazFit T-Rex สอง โดยที่ใส่นาฬิกา สอง เรือนเลยวิ่งนะครับ แล้วก็วิ่งกันกับ Garmin นะครับ ก่อนอื่นครั้งแรกที่ผมทดสอบคือผมวิ่งลู่สี่ วิ่งไป สิบ รอบ ระยะทั้งหมดที่เกิดขึ้นลู่สี่ สิบ รอบต้องเป็นเท่านี้นะครับ แล้วก็ผมกำหนดให้ทั้ง T-Rex สอง แล้วก็ทั้งตัว Garmin ตัวเทียบนะอ่าเอามาเทียบกันเฉยๆอุ้ยโทษทีอ่ากำหนดว่าวิ่งลู่สี่เลย มันมีโหมดกำหนดวิ่งลู่ใช่ไหม ก็เลยกำหนดวิ่งลู่สี่ ดูความแม่นครับที่เกิดขึ้น ความแม่นคือ T-Rex สอง นะ โอ้โหครับ พลาดไปแค่ สี่ เมตรเองครับ พลาดไปแค่ สี่ เมตรเองนะครับ คือเกินไปแค่ สี่ เมตรนะ ส่วนตัวเจ้าตัว Garmin เอฟ อาร์ ห้าสิบห้า คือผมก็เอาตัวที่ใกล้เคียงกันมาเทียบนะ เอฟ อาร์ ห้าสิบห้า ก็อันนี้ขาดไป ยี่สิบหก เมตร ก็สังเกตดูว่ามันก็แม่นใช้ได้อยู่เรื่องของการกำหนดเลยนะครับ ลู่สี่วิ่งไป สิบ รอบ บวกแค่ สี่ เมตร รับได้รับได้แม่นมาก แต่ตัวที่ไม่โอเคครับคือหัวใจครับ หัวใจพอกดเริ่มใช้ปุ๊บมันจะปั้งขึ้นไปเลย คือมันจับหัวใจไม่แม่น ขึ้นไปปุ๊บหัวใจชูดขึ้นไป เหมือนซุนโตเลย เหมือนซุนโตเลย ซุนโตเริ่มขึ้นมาก็ยิงขึ้นไปแบบนี้เหมือนกันกว่าจะนิ่งนะครับ ก็ซัดไป เจ็ด นาทีนะ เจ็ด นาทีกว่ามันจะลงมานิ่งเป็นปกติ แล้วแบบนี้มันแย่ยังไง มันก็มันก็แย่ตรงที่ทำให้หัวใจเฉลี่ยค่าออกมามันไม่ตรงไงฮะ เพราะว่าเริ่มต้นขึ้นมากว่าจะนิ่งเนาะ ก็เลยซัดไปหัวใจเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตัวนี้หัวใจเฉลี่ยมัน หนึ่งร้อยหก Garmin มันก็อ่าเรื่องของหัวใจมันโอเคนะ เอาเอาเป็นว่าตัวแรกไปวิ่งลู่สี่มา สิบ รอบ ระยะแม่นครับ เมื่อกำหนดเป็นโหมด track run ต่อไปไม่กำหนดโหมด รูปต่อไปไม่กำหนดโหมดนะครับ แล้วก็แต่วิ่งรอบสนามนะ ก็คือผมไปวิ่งทั้งลู่หนึ่งแล้วก็ลู่แปดนะครับ วิ่งลู่หนึ่งกับวิ่งลู่แปดมาดูกัน ผมวิ่งนะฮะอ่ะอันนี้แล้วมาเทียบกันอีกที หลังจากที่วิ่งเมื่อกี้ warm up ไป สี่ กิโล ผมก็เลยมาวิ่งต่อวิ่งลู่หนึ่งครับ สิบแปด รอบ interval interval วิ่งลู่แปดครับ อีก สี่ รอบ ระยะจริงต้องเป็น เก้าห หนึ่งสองสี่จุดแปด นี่คือระยะจริง ก็คร่าวๆนะทุกคนก็คร่าวๆนะ ก็พยายามที่จะเอาให้มันแน่นะ เออ ประมาณนี้ T-Rex สอง นะครับ หลังจากที่วิ่งไปตามนี้ลู่หนึ่ง สิบแปด รอบ ลู่แปด สี่รอบ T-Rex สอง ได้ระยะ เก้าจุดหนึ่งเก้า มันบอก เก้าจุดหนึ่งเก้า เกินไป หกสิบห้า เมตรครับ เกินระยะจริงไป หกสิบห้า แต่ตัวนี้คือโหมดปล่อยฟรีเลยนะ ไม่ได้กำหนดนะ โหมด จี พี เอส ธรรมดาเลย วิ่งธรรมดาเลยนะครับ แต่ทางด้านของ Garmin ก็เลยไป หกร้อย เมตร อ่า ใครใช้ Garmin อยู่ก็อาจจะทราบบางทีมันเวลาเราลงคอร์ดตั้งคอร์ด interval ใช่ไหม ตัดเร็วเป็นพิเศษเลยนะครับ Garmin จะเร็วนะครับ อ่ะ ว่ากันไป โอเค ฉะนั้นเรื่องของระยะเนี่ยค่อนข้างแม่นเลย ค่อนข้างแม่น และหัวใจนะครับ พอได้ใส่ไปครั้งแรกแล้ว คือผมไม่ไม่ได้กดไม่ได้ถอดนาฬิกาเลยนะ ใช้ต่อเลยกับอีกหนึ่งกิจกรรม อินวิ่ง interval ต่อเลย ปรากฏหัวใจตรงไว้ทีนี้ หัวใจเป๊ะเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ออกมาเออโอเคมากเลย หัวใจได้โอเค สรุป AmazFit T-Rex สองอะวัดระยะแม่นว่ะนะครับ ผมกลัวจะไม่โอเค เอาไปวิ่งยาวอีกวันหนึ่งนะครับ เอาไปวิ่งยาวอีกวันหนึ่งมาดูกัน วันนี้ผมเอาไปวิ่งยาวมา โอ้ยโทษทีขยับไปขยับมา ยี่สิบ โล อ่า ยี่สิบ โล แต่ผมไม่รู้ว่าระยะจริงๆวันนี้คืออะไรนะ เพราะวิ่งออกไปข้างนอก วิ่งอยู่ในมหาลัย เราไม่รู้ระยะจริงละ ไม่ใช่สนามเนาะ ใช่ไหมไม่รู้ ผมก็ใส่นาฬิกาสองเดือนอีกเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราดูก็คือ เอ้ย เนี่ย เห็นไหม หัวใจของมันเนี่ยชูดขึ้นไปก่อนในตอนแรกฮะ ชูดขึ้นไปก่อนในตอนแรกแล้วค่อยตกลงมาวิ่งปกติ อ่าในขณะที่ Garmin มันก็เริ่มมามันก็ปกติเลยใช่ไหม แต่ตัว T-Rex สองเนี่ยขึ้นไปก่อนสักพักหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ นาทีแล้วค่อยลง แล้วค่อยวิ่งเป็นปกตินะครับ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นข้อเสียของมันนะ อืม แต่ระยะที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Garmin Garmin ก็อ่า ยี่สิบจุดหนึ่ง กิโล ตัวนี้ ยี่สิบ ยี่สิบจุดหนึ่งหก อ่า โอเค อันนี้ ยี่สิบ เป๊ะ อันนี้ ยี่สิบจุดหนึ่งหก ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวไหนเป็นยังไงที่แท้จริงแล้ว เพราะว่าผมก็ไม่รู้ระยะจริงในถนนมันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ แต่ตัวนี้จะให้ดูว่าเห็นไหมหัวใจมันขึ้นจริงๆนะครับ อยากให้ดูว่า อยากจะให้ดูว่ามันบอกอะไรเราบ้าง เช่น มันบอก altitude ได้ บอก บอกเกณฑ์ได้ว่าวิ่งนะ อ่า elevation gain นะ ไป หนึ่งร้อยหก นะ โดยที่แบ่งออกเป็นการวิ่ง uphill ขึ้นเนิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วิ่งเรียบๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งลงเนิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือผมวนลูป มันก็ประมาณนี้นะครับ วนลูปอยู่ประมาณนี้ โอเคใช้ได้ นอกจากนั้นยังมีการบอก cadence ว่ารอบขาเป็นยังไง เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ รอบขาก็มีกราฟบอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบอก stride ก็คือระยะก้าวว่าเท่าไหร่ ก็อาจเฉลี่ยอยู่เท่านี้นะ สูงสุดเท่านี้นะ นี่คือสิ่งที่มันบอกเนาะ แล้วมันบอกอะไรอีก บอก training effect ได้ว่า เออ เป็น aerobic ประมาณไหน เป็น anaerobic ประมาณไหน แบ่งแต่ละกิโลออกให้เราดูว่าแต่ละกิโลเนี่ยความเร็วเป็นยังไง อ่ะ มาตรฐาน มาตรฐาน เออ ก็เป็น เป็น output เนาะ เป็นผลออกมาที่มาตรฐานอยู่ ซึ่ง อ่ะ ของ Garmin ก็มีบอกเป็นปกติใช่ไหมครับ ผมก็เอาลองค่าสองค่ามาเทียบกันดูก็ถือว่าใกล้เคียงพอสมควร ไม่ได้บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะ แต่ว่าเออมันก็บอกได้เหมือนกันก็เลยเอามาให้ดู แต่ตัวที่ผมว่าไม่ถูกแน่ๆก็คือ heart rate นะครับ คือมันชูดขึ้นไปขนาดนี้เนาะอืมต่อไปเราก็ต้องมาดูอีกว่า แล้วถ้าลองเอาไปว่ายน้ำดูมันจะเป็นไง คือมันมีโหมดว่ายน้ำใช่ไหมผมก็ต้องลองนะครับ ไปลองดูโหมดว่ายน้ำโหมดว่ายน้ำครับ ก็บอกเลยว่าสรุปว่าไม่ประทับใจนะครับ วันนี้ผมครับเอาไปว่ายครับ ผมจะว่ายน้ำเนี่ยนะเดี๋ยวโอเค ประมาณนี้เห็นชัด ผมไปว่ายน้ำเนี่ยนะทุกคนคือไปว่ายด้านด้าน ยี่สิบห้า เมตร ด้านด้านสั้น ยี่สิบห้า เมตร เวลาว่ายแต่ละครั้งจะว่ายไปกลับไปกลับก็คือ หนึ่งร้อย เมตรทำแบบนี้ทุกครั้งไปกลับไปกลับ หนึ่งร้อย เมตรทำไป แปด ครั้ง ระยะจริงคือ แปดร้อย เมตร วันนี้เนี่ยกด manual lap ด้วย คือกดที่นาฬิกาเอาว่าครบกดครบกดครบกดเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ระยะที่เกิดขึ้นครับดูตรงการเคลื่อนไหวก็ได้นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดครั้ง แปดร้อย เมตรนะครับ แต่การวัดของมันผมงงมาก คือดูไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ ดูไม่รู้เรื่องว่ามันวัดว่ายน้ำยังไง สรุประยะของมัน หกร้อย เมตร วัดออกมาให้ผม หกร้อย เมตร ก็ขาดไป สองร้อยสำหรับผมขาด สองร้อย โอ้โห ถือว่าเยอะเกินนะฮะ ไม่ใช่นาฬิกาสำหรับการว่ายน้ำนะครับ ก็เอาไว้วิ่งอ่ะโอเค เอาไว้ทำอย่างอื่นอะไรเตือนอะไรเนี่ยดีเลยสวยนะครับ แต่ว่ายน้ำไม่ใช่หน้าที่ของมันแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้ฮะ โอเค ไม่ดี อันนี้คือคือเรื่องของว่ายน้ำกลัวไม่ชัดเจน ไปเอาอีกครั้งหนึ่ง ผมขอทำอีกครั้งหนึ่ง กลัวไม่ชัดเจน อีกครั้งหนึ่งผมเลยกำหนดว่าเอางี้ auto lap เลย ให้มัน auto lap เองไปเลย อ่า มันตัด lap ตอนไหนแล้วแต่มันเลยนะ ผมไปว่ายเหมือนเดิม ก็คือไปว่ายเท่าเดิมเลย แปดร้อย เมตร แปดร้อย เมตร แปด รอบเนี่ย เออ แปดร้อย เมตรเลย อ่า ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เจ็ด แปด อ่า อันนี้สองนะ โอเค แปดร้อย เมตรเลย แปดร้อย เมตร มันวัดได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งอันนี้คือ auto lap auto set มันตัด auto เอง อ่า มันคิดว่าจบ lap มันก็ตัดเอง ว่ายไปเกาะขอบมั้ง มันก็ตัดมั้ง ไม่รู้กับมันเลย งงเหมือนกัน ได้ออกมาตามนี้ ซึ่งผมดูไม่รู้เรื่องบอกตรงๆนะครับ แล้ววันนี้มันบอกว่าผมว่ายฟรีว่าย butterfly วันนี้บอกว่าผมว่ายผีเสื้อ ซึ่งผมไม่ได้ว่ายผีเสื้อ ผมว่ายฟรีสไตล์นะครับว่ายฟรีสไตล์ท่าเดียวเลยนะครับ อืม ออกมาเป็นแบบนี้ก็ อืม ดูไม่รู้เรื่องครับบอกตรงๆ แล้วก็ค่า swoop ที่เกิดขึ้นนักว่ายน้ำก็จะดูค่า swoop ใช่ไหม ผมไม่ดูแล้ว เพราะว่าในเมื่อระยะมันไม่ตรง เวลาอะไรก็ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องมา swoop swerve อะไรแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องของเอาไปวัดมานะครับ นะอืมเพราะฉะนั้นผมขอสรุปแล้วกันนะครับ สรุปว่าเจ้าตัว T-Rex สอง เนี่ยผมคิดว่าการวัดระยะ จี พี เอส ของมันเนี่ยเชื่อถือเชื่อถือได้ดีเลยครับ ค่อนข้างที่จะแม่น ปัญหาที่มีก็คือ ไอตัว heart rate sensor เนี่ยการวัดหัวใจ heart rate เนี่ยครับในตอนแรกเนี่ย เจ็ดแปด นาทีแรกเนี่ยมันชูดขึ้นไปครับมันมันไม่ตรง แล้วหลังจากนั้นมันค่อยกลับมาตรงนะครับ ส่วนการเอาไปใส่ว่ายน้ำสำหรับผมก็ ผมคิดว่ายังไม่โอเคกับการใส่ว่ายน้ำครับผม และนั่นก็เป็นการรีวิวประสิทธิภาพความแม่นยำนะครับของเจ้าตัว AmazFit T-Rex สอง นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อยากจะเปรียบเทียบกับรุ่นหนึ่งว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในวิดีโอต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ ออกกำลังกายอย่างมีความสุขกันนะครับ เอาไว้เจอกันกับ Where to Run พวกเราอีกทีนะครับ สวัสดีครับผม